วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมรับพิธีวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานในรัฐพิธี ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู มอบหมายให้นายณัฐสันตพัฒน์จุฑาการนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมการฝึกและทดสอบแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพันเอกอำยศสุนทรรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหนองบัวลำพู ฝ่ายทหาร เป็นประธาน วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดร.นรีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู มอบหมายให้นายณสันตพัฒน์จุฑาการนักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการดำเนินกิจกรรมตรวจปัสสาวะเพื่อค้นหาสารเสพติดลูกจ้าง ในสถานประกอบกิจการตามโครงการค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูจำนวนหนึ่งแห่ง วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดร.นรีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมรับทราบแนวทางการตรวจราชการตามภารกิจ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวสุนันท์เพชรชูผู้ตรวจราชการกรมเป็นประธานและชี้แจงประเด็นตรวจราชการ ต่อมาเวลา สิบนาฬิกา ดร.นรีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมงานวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Let's Speed Up Efforts to End Child Labor Everywhere ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting โดยมีนายอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา ดร.นรีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูมอบหมายให้นางสาวทิสาชนคำบุตรนิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมกำกับและสังเกตการการฝึกซ้อมดับเพลิงขั้นต้นและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมประกอบด้วยนายจ้างลูกจ้างและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจำนวน สามสิบสอง คน ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา ดร.นรีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดหนองบัวลำพู ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีนายศศินพัฒนพิรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธาน วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการสร้างการรับรู้การเก็บเงินสะสม และเงินสมทบกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างในรูปแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ด้วยระบบ Zoom Meeting โดยมีนายสุรสิทธิ์ศรีแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู เข้าร่วมประชุมคณะทำงานติดตามเร่งรัดผลการดำเนินงานป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดหนองบัวลำพู ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายศศินพัฒนพิรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธาน ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูและนางมลิวรรณนำวงนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดสรรเงินกองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สำหรับดำเนินโครงการด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับจังหวัด โดยมีนายสราวุธ เปาอินขนส่งจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นผู้ร่วมผู้ลงนามในบันทึกข้อตกลงดังกล่าว